ในช่วงเวลานี้นะครับก็อยากจะให้เป็นช่วงเวลาที่เราจะสงบกับพระเจ้านะครับ มีเรา
ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัสความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนามพระองค์ ทูลพระองค์พระเจ้า พระเยซู พระ
ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำชีวิตของเรา
สิ่งที่มี ในใจ วันนี้คือความซาบซึ้ง ในรักมากมาย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่
ไม่หวั่นไม่กลัว
ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง
เริ่มจากตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเมื่อโยเซฟถูกขายเป็นทาสแล้วชีวิตเขาเนี่ยต้องเผชิญไปกับพระเจ้าและชีวิตเขาเองก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดนะคะโยเซฟเป็นลูกของยาโคบบิดารักโยเซฟมากกว่าคนอื่นๆนะคะเพราะเป็นลูกที่เกิดจากภรรยาที่เขารักโยเซฟเป็นคนที่ชอบฝันนะคะเป็นนักฝันและความฝันของเขานี่เองเนี่ยทำให้พี่ๆเนี่ยหมั่นไส้เขานะคะแล้วคิดอยากจะฆ่าเขาเสียนะคะเพราะเขาดูเหมือนจะอยากจะเป็นใหญ่แล้วก็อยากจะดูแลและปกครองพี่ๆนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จับโยเซฟนะคะลงไปในบ่อนะคะแล้วแต่ว่าเมื่อมีพ่อค้าคาราวานของพ่อค้ามาเนี่ยเขาก็เลยได้ขายโยเซฟเป็นจำนวนเงิน20เหรียญเท่านั้นเองนะคะให้กับพ่อค้านั้นไปนะคะและโยเซฟก็ได้ไปอยู่กับขุนนางอียิปต์ที่ ชื่อโปติฟานะคะที่บ้านของเขาแล้วก็ปฏิบัติขุนนางคนนี้นะคะจากตอนนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้ถึงชีวิตแห่งการปฏิบัติของโยเซฟด้วยกันนะคะ ชีวิตแห่งการปฏิบัติของโยเซฟตอนนี้นะคะข้าพเจ้าอ่านและข้าพเจ้าได้ข้อคิดอยู่3ข้อด้วยกันนะคะท่าทีแรกนะคะทำทุกอย่างด้วยใจนะคะใจในที่นี้เนี่ยคือใจของตัวเองที่จะชนะเหนือใจของตัวเองนะคะถ้าเราดูจากชีวิตของโยเซฟแล้วเราจะเห็นว่าเป็นชีวิตที่ น่าเศร้ามากเป็นชีวิตที่ต้องตกอยู่ในสภาพแบบที่ว่าไม่ได้ตั้งใจ เขาแค่ฝันเฉยๆเขาไม่ได้คิดทำร้ายพี่ๆแต่พี่ๆเขาทั้ง10คนเนี่ยก็ได้ทำร้ายเขาขายเขาทั้งๆที่เขาเป็นน้องเนื้อเลือดเดียวกันด้วยแท้ๆเนี่ยเมื่อเขาต้องถูกมาขายจนแค่อายุแค่17ปีเท่านั้นเนี่ยออกจากบ้านมาจากพ่อ คนที่รักเขาที่สุดจากครอบครัวที่อบอุ่นแต่ว่าเขาต้องมาอยู่ในบ้านที่เจ้านายที่เขาไม่รู้จัก ความรู้สึกเศร้าหมองความรู้สึกขุ่นเคืองใจความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกขมขื่นใจความรู้สึกไม่ชอบใจในโชคชะตาความตกต่ำของตัวเองเนี่ยมันคงจะเกิดขึ้นในความรู้สึกของโยเซฟมันคงจะเกิดขึ้นอยู่ในสมองของเขาอยู่ตลอดเวลาบางวันเขาอาจจะนอนไม่หลับกลางคืนเขาอาจจะไม่ได้หลับเต็มตื่นกลางวันเขาอาจจะฟุ้งซ่านก็ได้แต่ชีวิตของโยเซฟเป็นแบบนั้นหรือไม่ ถ้าเราดูจากตอนที่เราอ่านในปฐมกาลบทที่39ข้อ1ถึงข้อ23เนี่ยเราจะรู้ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกถึงชีวิตที่รู้สึกว้าวุ่นใจรู้สึกขมขื่นใจรู้สึกกังวลใจรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจของโยเซฟเลย แต่ว่าชีวิตหลังจากที่อายุ17ที่ถูกขายมาในอยู่ในบ้านของคนที่เขาไม่รู้จักเนี่ยเขาทำอะไร เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุด เขาปฏิบัติเขารับใช้อย่างดีที่สุดในเวลาที่เขาเป็นอยู่ในเวลานี้ที่พระเจ้าให้เขาทำนะคะ หลายครั้งเนี่ยการรับใช้ของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราไม่สามารถชนะใจของเราเองได้เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกรับการบั่นทอนใจ หลายครั้งเรารู้สึกว้าวุ่นใจเนี่ยและความว้าวุ่นใจของเราเนี่ยทำให้งานรับใช้ของเราไม่ไปไหน ทำให้งานรับใช้ของเราสะดุดแล้วไม่ก้าวหน้าต่อไป ไม่ทราบว่าพี่น้องเป็นแบบนั้นไหมหลายครั้งข้าพเจ้ารู้สึกว่าใจเนี่ยมันร้อนดั่งไฟ มันทำให้เรี่ยวแรงทุกอย่างเนี่ยมันห่อเหี่ยวและหมดกำลังใจตลอดทั้งปีนี้จะไม่รับแบ่งปันที่ไหนเลยนะคะแล้วก็ปีนี้ก็ท่านเองก็ไม่ได้เป็นเหรัญญิกภาคแล้วนะคะแล้วก็เป็นแค่ที่ปรึกษาเท่านั้นเองเพิ่งมาทราบข่าวว่าท่านเองรู้สึกมีปัญหานะมีปัญหากับญาติพี่น้องเท่านั้นเองนะญาติพี่น้องกับเพียงแค่คำพูดของญาติพี่น้องเท่านั้นเองทำให้ท่านหยุดการรับใช้ของท่านไว้ชั่วขณะหนึ่งแต่ยังไม่ได้เลิกนะคะทั้งที่การรับใช้ของท่านตั้งแต่เล็กนะคะตั้งแต่เล็กที่ข้าพเจ้ารู้จักเนี่ยท่านเป็นผู้ครองในสาทรนี่นะแล้วก็เติบขึ้นเติบโตขึ้นน่ารักมากทีเดียวนะคะแต่ว่าท่านอยู่การรับใช้เพราะเพียงแค่ปัญหากับคนบางคนเท่านั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเติบโตขึ้นเรารับใช้พระเจ้ามากขึ้นเนี่ยการทดลองของมารซาตานพยายามจะเลื่อยขาพยายามที่จะผลักเราให้ล้มลงก็ตามนะคะแต่เราจะปกป้องเราจะป้องกันชีวิตให้เราปลอดภัยในการรับใช้พระเจ้าได้หลายครั้งเนี่ยเราอยากจะรับใช้พระเจ้าให้เป็นพรแต่เมื่อเราไม่ระมัดระวังเต็มที่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นพรต่อชีวิตของเราก็ได้มันอาจจะเป็นดาบสองคมหรืออาจจะเป็นพระเพลิงอยู่ในชีวิตของเราก็ได้นะแต่เมื่อเรารับใช้พระเจ้าเนี่ยเราต้องเรียนรู้ให้ดีที่สุดเราต้องระมัดระวังให้ดีที่สุดเพื่อเราจะสามารถหลุดพ้นและปลอดภัยจากสิ่งที่มันจะคอยทำร้ายเราเพราะว่าเมื่อภรรยาของโปติฟามาหาโยเซฟเนี่ยไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถ ใส่ร้ายโยเซฟได้เหมือนกันนะคะ
ส่องแสงสว่างอยู่ทั่วทั้งกลางพวกเรา องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงสถิตที่นี่ฉัน
รักและรับ ใช้ท่าน ก็ในช่วงเวลานี้นะครับอยากให้พี่น้องยืนขึ้นนะครับแล้วก็ไปจับคู่ สองคนนะครับ ถ้าเป็นเพศเดียวกันก็ขอให้จับมือเขาด้วย นะฮะ เอาเลยครับจับคู่ โอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงสถิตที่นี้ฉันจึงรักและ รับใช้ท่านฉันจึงรัก ฉันจึงรักและรับใช้ท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงนี้นะครับ